วันนี้นะครับเราจะมาแก้ปัญหา คันเบ็ดนะครับ ไกด์นะครับ ไกด์ของคันเบ็ดตกปลานะครับ เกิดความเกิดการชำรุดนะครับ ถ้าเกิดเราใช้แบบนี้ต่อไปนะครับ จะเกิด เหล็กตัวนี้นะครับจะบาดนะครับบาดสายเอ็นสายพีของเราขาดนะครับเราใช้ความร้อนนะครับใช้ความเช็คลนไปนะครับ เพื่อให้เกิดความร้อนนะครับ แล้วก็ ลนไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็ ถอดไกด์ออกนะครับ แล้วเราทำความสะอาด ปลายไกด์คันเบ็ดนะครับ ส่วน ตัวไกด์เก่านะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เรานำไกด์ตัวนี้นะครับ ไป ที่ร้านนะครับวัด ร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับ แล้วเอาไปเทียบเคียงนะครับเพื่อซื้อไกด์ตัวใหม่นะครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณยี่สิบบาทนะครับ แต่ก็ ใช้ ตัวใหม่นะครับติดเข้าไป แล้วก็ใช้กาวร้อนนะครับติดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วดูแนวให้ตรงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้นะครับคือไกด์ที่เราไปซื้อมาแล้วนะครับ เวลาไปซื้อนะครับ ทางร้านเขาจะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็คือเราต้องเอาตัวเก่านะครับไปเทียบขนาด อ ของ อรูปลายไกด์ของเรานะครับ ต้องดูลักษณะให้ดีนะครับนี้นะครับ ด้านวงนะครับจะต้องเท่ากับปลายคันของเรานะครับ แล้วเวลาใส่นะครับใช้มีดนะครับ ขูด ใช้มีดนะครับขูดตกแต่งปลายไกด์นิดหน่อยนะครับ แล้วลองลองเอามาใส่ใส่ดูนะครับ ว่าหลวมไหมนะครับ ถ้าเกิดหลวมก็คือได้นะครับ แต่ถ้าเกิดแน่นนะครับ แล้วใส่ไปแล้วแน่นแต่ว่าปลายคันเบ็ดไม่แตกเป็นขุยนะครับ ก็ขูดออกสักนิดนึงนะครับอย่าให้แน่นเกินไปนะครับ แล้วเวลาใส่นะครับเราต้องให้ ลักษณะปลายไกด์นะครับ หันเหมือนกันนะครับตรงกันนะครับ โดยการใส่นะครับ ต้องใส่ เข้าไปนิดนึงก่อนนะครับ เพื่อดูนะครับแล้วจึงจะใช้กาวร้อนนะครับ แตะลงไป อันนี้นะครับเราหยดกาวร้อนเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่ ไกด์เข้าไปนะครับ ใส่ให้สุดเลยนะครับ แล้วเรามาหันดูท้องไกด์นะครับท้องคันนะครับ อ่าลักษณะจะต้อง เทียบตรงกันนะครับ ถ้าไม่ตรงเราก็บิดก่อนนะครับ แล้วเราเล็งดูนะครับว่าได้ไหมนะครับ ช่องด้านของไกด์นะครับ จะต้องเป็นแนวเดียวกันนะครับ ถ้าได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับหยอดกาวเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับ ใช้กาวร้อนนะครับ หยอดกาวเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อความคงทน แค่นี้นะครับเราก็เสร็จแล้วนะครับการเปลี่ยน ปลายไกด์นะครับปลายของปลายคันเบ็ดนะครับ